คอยมาหาพี่ซูเนี่ย ทุกวันนะก็เริ่มจะผูกพันนะพี่ๆ เฮ้ย พี่ เฮ้ยพี่ซู
ใช่เหรอ
ใช่พี่ซู
คนนี้เหรอ
ใช่
เยี่ยมมือชินแหละ
เยี่ยงขึ้นเหรอวะจุจอ
ยี่ชินองอ่ะ
อ่าพี่ซูให้เขาไปนั่งนะพี่
ยี่ชินอง นึกได้นะสู
ไอโยเมโดเยซัวเม
อ๋อ
เมยนะชาย
ใช่เหรอ
ใช้ใหญ่
ใหญ่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมพีชมป่านะครับพี่ๆวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าป่าเพียงคนเดียวอีกเช่นเคยนะได้มากับเพื่อนซีนะ
สวัสดีครับผมจากช่องชายใหญ่นะครับ
ครับพี่ๆวันนี้เนี่ยผมกับชายใหญ่เนี่ยก็ได้มีภารกิจหนึ่งนะพี่ๆที่จะไปทำกันก็คือไปให้ของพี่ซูนะก็คือผมเนี่ย ถ้าพี่ๆจำได้เนี่ยก็พี่ซูที่ไปช่วยมานะพี่ๆก็คือผมเนี่ยคอยส่งอาหารให้พี่ซูเนี่ยคือทุกวันแทบทุกวันเลยนะพี่ๆวันนี้ผมก็ได้เตรียมพวกข้าวพวกขนมแล้วก็ผ้าห่มเนี่ยไปให้พี่ซูนะใช้นะ ก็เดินทางมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะพี่ๆอีกไม่นานอีกประมาณชั่วโมงกว่าก็น่าจะถึงแล้วนะ ก็วันนี้ผมก็ไม่อยากมาคนเดียวนะก็เลยชวนชายใหญ่มาทำความดีร่วมกันนะพี่ๆ
ครับผม
เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีนะที่ได้ช่วยคนนะพี่ๆ
ครับก็วันนี้ก็มาติดตามพีครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมเลยครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราทั้งสองคนเนี่ยจะไปกันเลยนะครับพี่ๆแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพีชมป่าแล้วก็ใช้ใหญ่ด้วยนะพี่ๆ
ครับผม ครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะพี่ๆไว้เจอกันในคลิปครับเจอกันครับ แล้วก็จะเดินทางกัน เลยนะพี่ๆวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่ผมได้มากับ ชายใหญ่นะพี่ๆ
ครับผม ก็ครั้งแรกของผมครับที่ติดตามพีชมป่ามาหาพี่ซูนะ
ใช่ ก็
ส่วนผมก็มีน้องโซ่ของผมนะที่ต้องดูแลนะทุกคน แต่วันนี้เนี่ย มาทำความรู้จักกับพี่ซูครับ
ใช่ ก็พี่ซู
อาจจะเป็น
คนนี้ใส่ดีเลยแหละ
ใช่ครับ
ทางไหนวะ
ทางไหน
ทางนี้แหละ เพราะพี่ซูเนี่ยอยู่ใน ป่าลึกนะพี่ๆแต่ผมเนี่ย ไปไม่ถึงหมู่บ้านเขานะเขาบอกให้ พอก่อนแต่ผมกับพี่ซูเนี่ยจะมี จุดนัดพบกันที่ จะมาส่งอาหารหรือว่าข้าวของเครื่องใช้นะ ผมก็ได้ให้เสื้อผ้าผมไป ให้พี่ซูใช้นะพี่ๆ ก็พี่ซูเนี่ยเป็นเขาอยู่คนเดียวเลยนะพี่ๆ เขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะเขาอยู่คนเดียว แถบป่าเลย เขาก็ อยากรู้จักคนเพิ่มนะผมก็เลยพา ใช้ใหญ่มานะพี่ๆ ก็ฝากพี่ๆเนี่ย ไปช่วยกันดูคลิปชายใหญ่ด้วยนะ
ผม
ช่วยกันดันฟีดชายใหญ่ให้กลับมาเหมือนเดิม
ก็ ติดตามผมด้วยนะครับทุกคน
ฝากติดตามชายใหญ่แล้วก็ผมด้วยนะพี่ๆคนที่ดูคลิปใหม่ ก็ ป่านี้เป็นป่าไผ่นะ ก็ไม่รู้ว่าพี่ซูเนี่ยจะอยู่ น่าจะอยู่อีกไม่ไกลนะพี่ๆ ป่าเป็นป่าโล่งเลยนะใช่นะ
ผม
และช่วงนี้เป็นช่วงหน่อไม้ด้วยนะพี่ๆพวกยุงพวกสัตว์แมลงจะเยอะมาก เนี่ย
เดินป่านี้ที่ต้องระวังเนี่ยก็คือสัตว์เลื้อยคลานนะพี่
ใช่ใช่ นี่นะพี่ๆหน่อไม้เนี่ยสวยมากเลยนะครับ นะ
อืม
หน่อไม้นี่จะเป็น หน่อไม้ไผ่นะ ถ้าต้มเนี่ยจะหวานมากเลยนะพี่ๆกินกับน้ำพริกเนี่ย
เป็นป่าไผ่นะทุกคน
คือดีมากนะหน่อไม้กำลังขึ้นเลยนะเต็มเลย อุ้ย ก็เดินเดินต่อพี่ๆเราจะไม่ลีลาเราจะได้เอาของที่เราตั้งใจเอามาให้เนี่ยเอาไปให้พี่ซูนะ หน่อไม้เยอะมากพี่ๆหน่อใหญ่ด้วย
พี่ซูเขาพูดไทยได้ไหม
อ๋อไม่ได้นะใช่ใหญ่ พี่ซูเนี่ย จะ พูดเหมือนที่พวกกิจเนี่ยสอนเราอะ
อืม
ภาษากะเหรี่ยงนะ ถ้าไม่ได้กิจเนี่ยคือพวกเราเนี่ยไม่ได้เรียนรู้ภาษากะเหรี่ยงเลยนะ
ใช่
ก็กิจนะทำให้เราเนี่ย ได้เรียนรู้ภาษานะ
ใกล้ถึงยัง
ไกลละไกลละ อีกไม่นานแล้วพี่ ก็จะขอตัดภาพไปตอนที่ใกล้ถึงดีกว่านะ
อืม
ก็ขอตัดภาพไปเลยครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยเราก็ผมกับชายใหญ่เนี่ยก็ได้นั่งพักกันก่อนนะพี่ๆคือร้อนไหม
ก็ร้อนเนี่ยอบอยู่นะ
ป่าเนี่ย อบ อบอบเอาอ้าวเลยนะพี่ๆ
เอาอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าหมาหอนอะไรทุกคน
ก็ ก็ขอนั่งพักนะ ผม
ไม่รู้พวกหมาป่ามันหอนอะไร
ก็ผมว่าเนี่ยไม่ เสียงโหยหวนเนี่ยเหมือนจะ มาป่านะ ที่เราเจอคืนนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็ส่วนมากแบบนี้เนี่ยคือหมาป่าเป็นฝูงนะ
ใช่
แถบเนี่ยคือหมาป่าจะเยอะนะพี่ๆหมาป่าหมาจิ้งจอกแล้วก็หมาในนะ ก็
ก็ลุงซูเอ้ยไม่ใช่พี่ซูขอไปนะทุกคนพี่ซูของพีเนี่ย
พี่ซู
ผมก็จะมาเจอเป็นครั้งแรกนะลักษณะเขาเป็นยังไง
ก็ผมยาวๆหน่อย
อืม
แต่เขาเนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดี ขี้เล่นนะ
อืม
แต่ผมเนี่ยไม่แน่ใจเรื่องอายุเขานะเขาบอกว่า22หรือว่า12ก็ไม่แน่ใจนะแต่ตัวเขาเล็กนะ
ก็ คนอยากรู้เกี่ยวกับตะวันไหมครับ ก็นี่พีอยู่นี่แล้วครับ สอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนถามให้นะ ว่าตะวันเป็นอะไรตะวันไปไหนนะ
ก็ คลิปนี้ก็จะมาตอบพี่ๆเลยละกันนะ
ผมเนี่ยจะถามว่า ตะวันเนี่ยไปอยู่ไหนตอนเนี้ย
ตะวันนะพี่ๆผมจะพูดเกี่ยวกับตะวันให้พี่ๆทุกคนได้ฟังเลยนะ ตะวันเนี่ย คือได้ไปทำงานกับ น้าผมนะพี่ๆแต่อยู่ที่จังหวัดอื่นนะ แต่ได้เนี่ยคือได้ตังค์วันละ350เลยนะพี่ๆคือได้เยอะมากเลยนะ ก็เพราะตะวันเนี่ย พูดภาษาไทยเริ่มได้ เขาก็เนี่ยได้เหมือนได้ไปเป็นแบบคนคุมคนงาน ก็สบายเลย แบบอยู่กินรวมเดือนเดือนหนึ่งอะได้เป็นหมื่นเลยนะพี่ๆกินฟรีนะ กินฟรี3เวลาด้วยนะพี่ๆผมก็เลยให้น้องเนี่ย
กินฟรีอยู่ฟรีก็ดีนะทุกคน
ไปอยู่นู่นดีกว่านะเพราะว่าปลอดภัยแล้วก็อยู่กับคนที่ไว้ใจได้ด้วยนะ แถมยังแบบ มีข้าวให้กินฟรีไม่ต้องมาห่วงเรื่อง ไม่มีกินนะ แล้วก็ไม่ต้องให้มาน้องมาโดนยุงกัดแบบเข้าป่ากับพวกผมนะ
ใช่ครับ
เพราะให้น้องไปผมเนี่ยรักน้องเหมือน น้องแท้ๆเลยนะพี่ๆนะพวกเราเนี่ยก็เลยแบบ อยากให้น้องเจอทางที่ดีนะพี่ๆ เห็นว่า น้าผมเนี่ยคือ ให้เขาพูดคล่องกว่านี้นะพี่ๆก็คือแบบเขาน่าจะส่งเรียนต่อนะ เขาว่าจะส่งเรียนต่อให้จบม.6 เลย
ทำไมยุงที่มันกัดเจ็บจังเลยวะ
เยอะมากเลย
ผมใส่เสื้อแขนยาวขายาวเนี่ยโหมันกัดเจ็บมากเลยทุกคน
กัดไม่เลี้ยงเลยก็ เท่านี้เลยนะพี่ๆ
เหมือนมันเอาเหล็กจ่อเลยนะ ก็เกี่ยวกับตะวันก็เท่านี้นะทุกคนนะก็เท่าที่พีบอกนะว่า
ใช่
มันเป็นมายังไงก็ประมาณนี้ทุกคน
ก็ว่างๆก็อาจจะเจอตะวันนะแต่โอกาสยากนะเพราะตะวันไปอยู่จังหวัดอื่นเลยนะพี่ๆ
ใช่ครับก็คง ไม่แน่ครับสักคลิปเนี่ยอาจจะ
เอาต่อ
ไปถ่ายรวมกันอีก
ใช่
แต่ก็ผมก็ไม่ฟันธงนะทุกคน
ใช่ ก็ ดีละที่ตะวันได้ไปเจอทางที่ดีนะพี่ๆแล้วก็คนที่รักเขามากๆนะพี่ๆก็
ดีแล้วดีแล้วทุกคน
ก็มีแค่นี้แหละนะครับที่
อยู่กับพวกผมไม่ดีแล้ว ก็ผมก็ชอบเข้าป่านะ บางทีก็ เข้าป่ายุงก็จะเยอะแบบนี้กัดเจ็บมากเลยยุงป่าเนี่ย
แบบ
ก็ไม่รู้ว่าพี่ซูเนี่ยพี่ซูอยู่ได้ไงนะ กัดเจ็บมากยุงป่าเนี่ย ขนาดผมใส่เสื้อนะ กัดผมไม่หยุดเลยนะทุกคน
กัดไม่เลี้ยงเลยอะพี่ๆ
ผมอุตส่าห์ใส่เสื้อแขนยาวขายาวมาแล้วดูดิทุกคน
ก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันดีกว่า ก็ผมขอตัว เดินทางต่อเลยนะพี่ๆ
ก็เดินทางกันแล้วพี่ๆไป
ไป เราเดินทางกันต่อนะเรื่องตะวันก็เคลียร์แล้วนะครับพี่ๆก็ไปกันเลยครับ ทาง ต่อเลยนะพี่ๆเพราะว่า ผมว่าคาดว่าไม่ไกลละที่ผมมาเจอ มาคอยมาเจอกับพี่สู่ประจำนะ เอ้ยเป็นไรมั่ง
นอนนะ ไม่เป็นไรมาก
ก็ตะวันเนี่ยได้ไป
ขุดอะไรวะเนี่ย
เจอทางที่ดีแล้ว
เฮ้ยรอยขุดอะไรวะเนี่ย
พี่ซูอาจจะหาขุดพวกอันนี้เปล่า
ขุดเห็ดปะวะ
เออไม่แน่นะเพราะช่วงนี้เห็ดกำลังจะขึ้นนะพี่ๆ ผมก็ คิดถึงพี่ซูนะถึงไม่ได้เจอกันวันหนึ่งเลย วันหนึ่งเต็มๆเพราะผมเนี่ย คอยมาหาพี่ซูเนี่ย ทุกวันนะก็เริ่มจะผูกพันนะพี่ๆ เฮ้ย พี่ เฮ้ยพี่ซู
ใช่เหรอ
ใช่ใช่พี่ซู
คนนี้เหรอ
ใช่ใช่
เยี่ยมชินแหละ
เยี่ยงขึ้นเหรอวะจุจอ
เยี่ยชินงอ
พี่ซูให้เขาไปนั่งนะพี่
เยี่ยชิน นี่เกเรนโซ
ไอโยเมโดเยซัวเมเมยนะชาย
ชายอ่ะ
ใช้ใหญ่
ชายใหญ่
ใช้ใหญ่
ชายใหญ่
ชินงวะชิน
เนื้อกลัว
ชาย
ชายใหญ่
ชายใหญ่
ใช่ครับ
อ๋อ
วันนี้มีผู้ผมเนี่ย
เอาไม่ชายใหญ่นะ
แม่
ไม่ ยังไม่ใช่ใหญ่
วัน
นี่เกเร
น้ำไม่อะไร
บละ เยี่ยมไหมสู้
สู้
ใช่ซู
สู้สู้
วันนี้มีของมาเซอร์ไพรส์พี่ซูแหละ
ไม่ใช่เกชินแหละ
ไม่บอก
ผมไม่บอกนะ
อืม
ก็เดี๋ยว
ให้ดูเลย
อ่ะใช่ใช่ถือให้ นะครับ
โอ้ เกชินแหละ
ไม่เล่าไม่เล่า
อ๋อไม่เล่านะ
ผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่ม
ผ้าห่ม ผ้าห่ม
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 ยา
ไม่หรอไม่หรอไม่หรอ
ไม่ละยอ ยีก็
โอ้ โชว์กันแหละ
โชเกอร์พี่ซูเนี่ยชอบใหญ่มากเลยนะพี่เขาบอกว่าสวยสวยมาก
อืม
อ่ะ กูได้กูได้
โอ้เนี่ยพี่ลองจะกูได้
อ่า
โอ้ นี่ไงใหญ่อ่ะ
ไกอ่ะ
เดี๋ยวคู่เนี่ยนะผาใหญ่ชักเกิด
พี่ซู ยุงไม่กัดเหรอ
ไอ้เรามาแต่กำมือเนี่ยนะจะจ้องโอ้ยมา
อืม เขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยกัดอยู่นะพี่แต่ส่วนกลางคืนเนี่ยมันไม่มียุงนะในป่าส่วนมากจะไม่มียุง
โอ้โหไม่มีแล้วขนาดตอนเช้าเยอะขนาดนี้
อืม
ก็ตามที่เขาบอกนะทุกคนตอนคืนไม่มียุงแต่กลางวันยุงค่อนข้างเยอะ
พี่ซู
นะ
ก็ สงสารพี่ซูนะพี่หรือว่าพี่อยากให้ผมพาพี่ซูเนี่ยกลับไปอยู่กับตอบดี
ก็ตอนไหน
กระต๊อบที่น้องโชคอยู่ไง
ให้ไปอยู่กับน้องโชคเหรอ
เออ
เดี๋ยวผมว่าผมเนี่ยจะพาน้องโชคเนี่ยกลับไปอยู่กับต๊อบแล้วนะทุกคนเพราะว่าลุงเจซูเนี่ยเขาไม่อยู่แล้วนะ
อืม อืม
เขาโดน เอาง่ายๆเขาโดนผู้ชายคนหนึ่งอ่ะพาไป คือ เรื่องเขาเนี่ยติดเหล้าหนักนะทุกคนจนพวกผมเนี่ยไม่กล้าไม่สามารถเรียกสติเขากลับมาได้แล้วนะเขาเนี่ยเตลิดไปที่อื่นแล้วนะ จึงน้องโชคเนี่ยผมจะพาน้องโชคเนี่ยกลับไปอยู่กับต๊อบแล้วนะ
อ่ะ
แล้วก็ไม่แน่เนี่ยอาจจะพาพี่ซูคนนี้ไปอยู่เป็นเพื่อนน้องโชคนะ
ใช่พอพี่ซูเนี่ยรักเด็กนะพี่ โยโจ โยเดโยเนาะ อ่ะ ก็ ให้พี่ซูกินก่อนดีกว่า
อืม
สายยึงพี่ซูเนี่ยบอกว่าคิดถึงผมมากเลยนะพี่
ถ้าจะไม่ชักเกอะ
พี่เอาไงดี
เยอะคุณเนี่ยกูเหนื่อยละมาพี่นะ
เขามารอผมทุกวันเลยนะเขาบอก ก็เดี๋ยวผมสลับ
สู้นอนตรงนี้เหรอ
เมย์เยอะมีไม่รู้มา
เขาเหมือนมีที่นอนนะเขานอนเหมือนบนห้างอ่ะ
ก็ ผมว่าแถวเนี้ย คงจะไม่ดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะพาไปอยู่กับน้องโชคดีกว่านะทุกคน
ใช่ ใช่
เดี๋ยวชายใหญ่เนี่ยจะพาไปอยู่กับน้องโชคนะ
ให้พี่เลือกดีกว่าพี่เนี่ยพี่ลุงป้าน้าอาเนี่ยอยากให้ไปไหม
อ่ะ ใช่ ให้พี่เลือกดีกว่านะอยากให้
อืม
พี่ซูกับน้องโชคอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เม้นมาบอกนะทุกคน
อืม อยากให้พี่ซูไปไหม
เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจป่าที่แถวนี้ก่อน
พี่ซูเนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีนะพี่ผมเนี่ยก็ เริ่มจะผูกพันกับพี่ซูแล้วนะพี่
ก็ถ้าช่วยเหลือได้ก็ช่วยนะทุกคน
ใช่ ก็
พอมีอะไรแบบนี้เราไม่สามารถทำเป็นมองข้ามได้นะทุกคน
เอาไงดี ใช่ พี่เอาไงดีครับ
ก็อยู่ป่าเนี่ยถ้ามีพี่ซูไปอยู่ด้วยเนี่ย น้องโชคก็อาจจะดีใจก็ได้นะน้องโชคอาจจะมีความสุขนะ
อืม เอาอย่างงี้ดีกว่าพี่อยากให้พี่ซูตัดผมไหม อ่ะ
อ่า
อยากให้พี่ซูตัดผมไหม
อืม
ถ้าเกิดพวกผมถึง 5,000 ซับเนี่ย ผมบอกเลยว่าจะพาพี่ซูเนี่ยไปตัดผมเลยนะพี่
ครับ
ก็จะลองคุยกับพี่ซูดูนะว่าหน้าพี่ซูเนี่ยจะล่อเหล่าขนาดไหนพี่อยากดูไหม
ก็ ตอนนี้ดูหน้าได้ไหม
เขายังเขินกล้องอยู่
ก็พวกผมขอกักไว้ก่อนนะครับยังไม่ให้พี่ๆดูนะ
ขอกักไว้ก่อน
รอให้ถึงเวลาที่กำหนดค่อยดูก็แล้วกันนะ
ช่วงเอ้ยชักเกินเนี่ย
ชุจงเออเกอ
ก็เห็นไหมทุกคนเขาบ่นว่ายุงเยอะนะ ซึ่งถ้าไปอยู่ที่กระต๊อบอะยุงน้อยกว่านี้น่าจะดีกว่านะและ
อืม ใช่
ก่อไฟเนี่ยเพราะว่าโชคก็ทำได้หมดแล้วก็ให้โชคดีกว่านะให้โชคทำดีกว่านะทุกคน
อืม ก็ เดี๋ยวนั่งคุยเล่นกับพี่ซูก่อนนะ เดี๋ยวเราปิดกล้องสักพักหนึ่งนะพี่ๆ
โอเค
เดี๋ยวเราขอนั่งคุยเล่นกับพี่ซูก่อนนะครับ
โอเค
ก็ เดี๋ยวจะพาพี่ซูเดิน อุ๊ย
เบอร์ชนะแหละ
เบอร์หนึ่งแม่เอะ
ก็ พีชมป่า
เฮ้ยพี่ซู
ฟรีผมเลย
เดี๋ยวให้โยกอ่ะเย่ ไม่เอาทั้งโยก
ก็เขาก็ เวลาเขาเข้าป่าเขาก็ชวนผมตลอดนะ แต่บางทีผมก็ไม่ว่างนะทุกคน
อืม
เฮ้ย
โอ้ เออใจเย็นใจเย็น
เยเซีย
อ๋อพี่ซูพามุดแรก <laughs> พี่ซูพามุดแรกเลย ไปใช้ได้ ขอเดี๋ยวพาไปดูบ้านพี่ซูกัน แต่ว่าแบตพวกผมเนี่ยไม่น่าพอเนาะ ก็น่าจะได้แค่ส่งพี่ซู แล้วก็น่าจะคุยเรื่องที่พวกผมเนี่ยบอกกับพี่ๆลุงป้า FC ทุกคนนะ อะไรวะ
อะไร เฮ้ยอะไร
เฮ้ย อะไร โย โจ ชินั่นแหละ
อันนี้พี่ซูทำเหรอ
เออ พี่ซูทำน้ำเมื่อ
อย่าเมื่อน้ำมาแบบ
เขาบอกเขาไม่ได้ทำนะ
อืม
น่าจะที่ดูช่องเมย
อ๋อ เป็นที่ดักไก่นะครับผม
อ๋อ
ไม่ก็ที่ดูพวก
โอ้ย เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง ไป รีบเดินดีกว่า ใช่
ค่อนข้างแข็งแรงด้วย
ไปพี่ซู
แต่เหมือนจะนานแล้วนะ
ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ๆ ก่อนจะจบคลิปเนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพีชมป่าแล้วก็ชายใหญ่ด้วยนะพี่ๆฝากไปดูช่องเพื่อนผมเยอะๆดันฟีดให้มีกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับ
ครับผม
เจอกันใหม่ครับพี่ๆครับผมบาย
หน้าครับผม